สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้ง3ลิงก์นี้ครับสำหรับคลิปนี้เรื่องแรกเนี่ยนะครับเราก็จะมาคาดการณ์เกี่ยวกับ11ตัวจริงในเกมที่เราจะพบกับบาร์เซโลนาในค่ำคืนนี้ครับมีการจัดออกมาอย่างไรกันบ้างตามมุมมองของ MEN นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับแผนแรกครับก็มีใครบ้าง11ตัวจริงมีเดวิด เด เคอาร์นะครับ4แนวรับก็เป็นวันบิซาก้าวาราน มาติเนส แล้วก็ลุคชอนะครับกองกลางประกอบไปด้วยคาซิเมโร่นะครับที่กลับมาลงสนามได้อีกครั้งรวมไปถึงในรายของเฟร็ดแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแนวรุกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยจาดอนซานโชวาเวคอสมาคาแรชฟอร์ดในตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับนี่คือแผนแรกส่วนแผนที่2เนี่ยนะครับแนวรับก็เหมือนกับแผนแรกหมดเลยนะครับกองกลางก็เหมือนกันแล้วก็ผู้รักษาประตูก็เหมือนกันนะครับยกเว้นแนวรุกทางฝั่งขวาเนี่ยนะฮะทางเอริกเทนฮากเนี่ยอาจจะมีการจับในรายของแอนโทนี่เนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะว่าเทนฮากบอกว่าแอนโทนี่เนี่ยน่าจะพร้อมครับในเกมนัดดังกล่าวนะฮะแล้วก็แผนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับแผนแรกเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคล้ายๆกับแผนแรกแล้วก็แผนที่2นั่นเองนะครับนะก็จะมีความแตกต่างก็คือริมเส้นฝั่งขวาเท่านั้นเองครับที่จะมีการสลับระหว่างในรายของจาดอนซานโชกับแอนโทนีนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยในมุมมองผมกันบ้างนะครับมุมมองผมเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นในตำแหน่งแนวรุกเนี่ยอาจจะมีการสลับในรายของบรูโน่เนี่ยนะครับไปยืนทางฝั่งขวานะครับแล้วก็เอาจาดอนซานโชมาเล่นเป็นฝั่งซ้ายบอบบี้คอสลงมาต่ำนะฮะแล้วก็แรดฟอร์ดเนี่ยเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าก็เหมือนกับเกมที่มันผ่านมานั่นแหละที่บอบบี้คอสเนี่ยลงไปต่ำบรูโน่ออกขวาซานโชออกซ้ายแรดฟอร์ดขยับขึ้นมาหน้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยระหว่างเกมก็อาจจะมีการสลับปรับเปลี่ยนกันก็คือแรดฟอร์ดออกซ้ายบอบบี้คอสยืนหน้าเหมือนเดิมบรูโน่เข้ามาตรงกลางนะครับจาดอนซานโชเข้ามาตรงกลางบ้างจาดอนซานโชออกขวาบ้างนู่นนี่นั่นนะครับมันก็เป็นการยืดหยุ่นกันไปนะฮะส่วนแดนกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นเฟร็ดหรือซาบิเซอร์ก็ได้ในมุมมองผมนะแล้วก็ไหนจะมีแม็กโทมิเนที่กลับมาร่วมลงซ้อมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมได้อีกครั้งก็พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเอาความคลิกกันก็คือบราซิล connection เนี่ยก็คือใช้เฟร็ดกับคาซิเมโร่เนี่ยน่าจะเหมาะสมเหมือนกันนะครับแต่มันก็มีอีกบางกระแสแหละที่ผมก็เห็นด้วยนะว่าอยากให้ซาบิเซอร์เนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงคู่กับทางคาซิเมโร่แล้วก็มีบรูโน่ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของแนวรับเนี่ยแน่นอนครับผมว่าชุดเนี่ย work ที่สุดแล้วนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะเรื่องของ11ตัวจริงคาดการณ์ในเกมคืนนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลต่อมาครับเราน่าจะได้เห็นภาพนี้กันออกมาแล้วแหละนะครับในช่วงวันถึง2วันนะครับเป็นภาพที่มีนักข่าวของสเปนเนี่ยมีการจับภาพมาแล้วก็เป็นไวรัลอย่างหนักนะฮะในสังคมออนไลน์นะครับซึ่งมันเป็นเกม เลกแรกที่แมนยูเนี่ยไปเยือนบาร์เซโลนาแล้วก็มีการถ่ายออกมาก็คือแมนยูเนี่ยใช้ทีมงานนักวิเคราะห์ถึง 8 คนด้วยกัน ซึ่ง 8 คนดังกล่าวเนี่ยนะฮะมีใครบ้าง เดี๋ยวเราเอาข้อมูลมาให้รับฟังกัน ข้อมูลจาก Daily Mail เนี่ยนะครับก็มีการระบุกันออกมาครับว่าเอาจากล่างขึ้นบนแล้วกัน ซึ่งภาพเนี่ยมันโดนตัดออกไปนะครับ ต้องขออภัยในเรื่องนั้นด้วยนะฮะ เคกดอสันนะครับเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะครับตัดขึ้นมาอีกก็จะเป็นทอมกรีนนะฮะทอมกรีนเนี่ยก็จะเป็นนักวิเคราะห์แหละนะครับนักวิเคราะห์ข้อมูลนักวิเคราะห์เกี่ยวกับฟุตบอลนั่นแหละแล้วก็ขยับขึ้นมาก็คือริชาร์ดฮาร์ติสนะฮะก็เป็นโค้ชผู้รักษาประตูเช่นเดียวกันทำไมโค้ชผู้รักษาประตูถึงมานั่งในบริเวณนี้นะครับก็เชื่อกันได้ว่าก็เป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับผลงานภาพรวมของเดวิด เดเคอาแล้วก็การเคลื่อนที่ของเดวิด เดเคอานะครับว่าจุดไหนเป็นจุดเด่นจุดไหนที่จะต้องเป็นจุดที่เดเคอาต้องแก้ไขนู่นนี่นั่นนะครับในลำดับต่อไปนะฮะนี่คือหน้าที่ของโค้ชผู้รักษาประตูนะครับที่มานั่งอยู่ในบริเวณนี้ด้วยนะครับก็มีบางช่วงที่ลงไปนะครับอย่างเช่นบางช่วงในแต่ละยุคเนี่ยเขาก็เอาโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยไปนั่งข้างสนามเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะแล้วแต่การทำงานของทีมงานหรือว่าผู้จัดการทีมแต่ละคนที่มอบหน้าที่ให้นะครับขยับขึ้นมาอีกครับก็จะเป็นในรายของเควินเคลนะครับเควินเคลเนี่ยเป็นโค้ชนักวิเคราะห์หรือว่านักวิเคราะห์ข้อมูลที่เพิ่งย้ายมาจากอาแจกพร้อมๆกับเอริกเทนฮากตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ถ่ายทอดสดวิเคราะห์อะไรต่างๆนั่นแหละนะครับที่เกี่ยวกับเกมการแข่งขันภาพรวมเนี่ยจากนั้นเนี่ยก็จะเอาข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไปยื่นให้กับพอลแบรนด์ซึ่งเป็นหัวหน้านักวิเคราะห์ของทางสโมสรนะครับที่สนามซ้อมคาร์ริงตันหรือว่าสำนักงานใหญ่ของแมนยูนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีในรายของลุคลาเซนบี้รวมไปถึงไคตะฮาเซกาวะด้วยนะครับที่เป็นนักวิเคราะห์แล้วก็มีลุคไลท์นะก็เป็นนักวิเคราะห์อีกคนหนึ่งนะครับที่จะเป็นคอยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลหรือว่าทำหน้าที่เป็นคนวิเคราะห์นั่นเองนะครับข้อมูลประมาณนี้นะครับนี่คือหน้าตาของเค้กมอสันนะครับโค้ชผู้รักษาประตูของแมนยูเรานะครับแล้วก็ริชาร์ดฮาร์ติสด้วยนะฮะเนี่ยโค้ชผู้รักษาประตู2คนนี้นะครับที่อยู่ในบริเวณที่นั่งทำการวิเคราะห์นั่นแหละจากภาพแรกนั่นแหละที่ผมเอามาให้ดูนะครับแล้วก็คนนี้ก็คือเควินเคลนะครับที่เอริกเทนฮากเนี่ยดึงมาด้วยจากอาแจกนะฮะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือทีมงานภาพรวมแต่อาจจะยังไม่ครบทุกคนหรอกนะครับมันก็มีบางคนที่ขาดหายไปไม่ได้แบบอยู่ในรูปภาพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตามข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีดาเรนเฟชเชอร์ด้วยนะที่มานั่งด้วยนะครับแต่ว่าตามข้อมูลจาก Daily Mail เนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นรายชื่อให้นะครับตามรูปภาพเนี่ยซึ่งมันมีกรอบสี่เหลี่ยมเหลืองๆแล้วก็มีรายชื่อขึ้นเนี่ยนะครับคือผมนั่งเช็คแล้วมันไม่มีดาเรนเฟชเชอร์นะแต่ว่าเชื่อกันว่าดาเรนเฟชเชอร์เนี่ยก็จะอยู่ในบริเวณนี้ด้วยนะครับที่ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคนั่นเองส่วนประเด็นทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเทคโอเวอร์ซึ่งคนที่การันตีเรื่องของ กลุ่มทุนจากกาตาร์เนี่ยก็คือชาบี เอร์นานเดสนะฮะผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาที่เคยไปทำงานอยู่ที่ลีกกาตาร์มาก่อนนะครับซึ่งชาบีเนี่ยนะฮะเขาก็บอกนะครับว่าคนที่เทคโอเวอร์สโมสรแมนยูเนี่ยเขาเองเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่สนใจเข้ามาซื้อสโมสรนะแล้วก็ท่านชีคเนี่ยเขาก็เป็นคนจริงจังแล้วก็มั่นใจว่าเขาเนี่ยจะทำได้ดีอีกด้วยนะครับผมรู้จักเขาดีผมคิดว่าเขาเป็นคนดีมากๆแถมมีความรับผิดชอบแล้วก็รวมไปถึงจริงจังอีกด้วยผมว่านี่คือตัวเลือกที่ดีสำหรับสโมสร Manchester United จริงๆนะฮะนี่คือสิ่งที่ชาบีเนี่ยการันตีเองนะครับว่าของจริงนะฮะแล้วก็ทำงานจริงแล้วก็ลงมือจริงนะฮะเป็นคนที่จริงจังจริงๆนะครับข้อมูลเนี่ยนะฮะมันฟังได้อยู่แล้วนะครับจากที่ชาบีให้สัมภาษณ์มานะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยไปอยู่ที่อัลนาเซอร์ในประเทศกาตาร์มานะครับหลังจากที่มีการแยกทางกับบาร์เซโลนานะครับก็มาอยู่กับลีกาตาร์เนี่ยหลายปีก็เลยเป็นข้อมูลที่น่าฟังมากๆซึ่งแฟนผีได้ยินแบบนี้ก็ทำให้แบบเฮ้ยอยากได้นะซึ่งถ้าเกิดชาบีเนี่ยมาการันตีแบบนี้มันก็น่าสนใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ